เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Chevrolet Sonic นะครับรถปี สองพันสิบสาม เลย ปียังใหม่ขายแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สองพันสิบสาม ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เอาไปขี่หล่อๆได้เลยครับ ขี่เที่ยวขี่ใช้งานสบาย รูปลักษณ์สวยงามครับ เครื่อง หนึ่งจุดสี่ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ รถปี สิบสาม เป็นโฉม ห้า ประตู เครื่องดีเกียร์ดี เกียร์เข้าครบปกติครับ ไม่มีปัญหา แอร์เย็น บอดี้เดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิม เครื่องสดๆเลยครับ ไม่เคยแก๊ส น้ำมันล้วนๆ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบพร้อมใช้ได้เลยครับ ในเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบสาม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ตะเข็บหน้าหลังเดิมๆ ไม่มีรอยชน ภายในสะอาด เบาะพับได้ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ